เอาละกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้อยู่เกม อ่า Zona Shadow นะครับนะ of Remax นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่ part สี่มั้ย part สามหรือ part สี่ไม่รู้นะ โอเค ซึ่งเราก็ได้ปืนลูกซองแล้วแล้ว part ที่แล้วเราก็ได้หัวร้อนกันไปนะครับนะโคตรๆซึ่งมันก็ยังไม่คืนปืนอาร์คให้ผมอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ซีอยู่แล้วนะ จริงๆนะ โอเค ไม่ซีจริงๆ <laughs> โอเคปะ แล้วก็ไปลุยต่อนะครับจากหลังจากที่เราออกมาจากคุกเวนตะไลนั่นนะครับปะ อุ้ยไบฟรอสเหรอ มันเหมือนไบอ๋อมันน่าจะเป็นน้ำนะ เพราะว่ามันน่าจะใช่ไบฟรอสอย่างที่ว่า แต่ก็เปิดไฟฉายได้อยู่ดีนะครับนะ เออ รอบนี้ดูสว่างกว่าไอ้รอบที่อยู่ในคุกคือมืดมากนะ บอกบอกไว้ก่อน โคตรมืดเลยนะครับ อุ้ย มีประตูแบบนี้ด้วย ดูอุ้ย โอ้โห ดูจากน้ำนั่นเหมือนจะเป็น อุ้ย เสียงมันดังว่ะ มันจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับนะ มันเป็นเหมือนเป็นท่อน้ำทิ้งอะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ ตามนั้นนะครับ ปะไปต่อ เป็นท่อน้ำทิ้งนะ แต่ไม่มีกลิ่น ไม่รู้กลิ่นมันจะทะลุลำโพงมาหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค ไปต่อ เราไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน อ่า เดี๋ยวไม่ ยังไม่สับ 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 เดี๋ยวไว้ค่อยนะ ไว้ค่อยอะ โอเค งั้นสับเลยแล้วกัน <laughs> อ่า โอเค อุ้ยชีตโอ้ปืนมันลั่นอ่ะ ผมถือปืนอื่นดีกว่า นั่นแหละ อืม ไอ้รอบที่กระสุนหมดที่ใช้ปืนพกนี่หัวร้อนนั่นแหละ มันก็เพราะงี้แหละนะครับนะ ประตูไหนวะ ประตูนี้ปะ อ่า ใช่ ลูกซองละกัน ยา สวย ยาเล็ก เอ่อ แล้วก็ต้องสับ อันนี้ไม่ต้องสับเนาะ โอเค ไปเราไปต่อครับทุกคนนะ ไม่มี mark เหลืองนะ เอ้ย มี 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 mark เหลืองนะครับนะ แต่ว่าผมขอสำรวจก่อน เผื่อจะมีคงมีของเล็กๆน้อยๆให้เรา ได้ เอามาเล่นกัน ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละ <laughs> โอเค ไปต่อครับทุกคน รู้สึกว่าในนี้จะไม่มีซอมบี้นะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ ขี้ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> โอเค ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ สำหรับคนที่กินข้าวอยู่ก็ขออภัย ด้วยแล้วกันนะครับนะ โอเค อันนี้เป็นประตูอันใหญ่รู้สึกว่าแต่ว่ามันน่าจะยังเปิดไม่ได้หรอก เปิดได้ก็แปลกนะครับนะ อ่า เปิดไม่ได้อีกละ ปะเลยมี มีแต่ห้องนี้นะที่เราต้องเข้า ซึ่ง mark เหลืองก็อยู่ข้างในนี้แล้วมั้ง อ๋อ ไม่ใช่ mark เป็นประตู อ๋อ เป็น เป็นสวิตช์ เรื่องเปิดประตูใหญ่ปะ ประตูใหญ่หรือประตูนี้ไม่รู้นะ อ่า ประตูนี้นะนะ เป็นทางแคบๆ โอเคไปต่อครับนะผมขอไปสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะก่อนที่จะลงไป อ๋อก็ต่อเชื่อมต่อกับฝั่งนี้โอเคเราลงไปชั้นใต้ดินนะนะ โห อุ้ยที่นี่มีกัมมันตภาพรังสีแรงเวอร์ เดี๋ยวกดยามาก่อนมันแรงมากเลยวะ โอเคอ๋อแรงแค่สั้นๆนะครับนะ อ๋อเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห กำลังทักเลยว่าไม่มีสัตว์อุ้ยอุ้ย ต้องเปิดมันก่อนนะอุ้ยอุ้ยยังไม่หมดหรอ เป็นอะไรเยอะ โอเคมีโอกาสเปิดไม่ได้ต้องรีบเปิดมันก่อนนะครับนะ ลืมเลยเมื่อกี้ผมช้าไปมันมันมันเห็นผมก่อนครับนะผมไม่รู้ใครเห็นก่อนใครก่อนแต่ว่ามันมันเปิดผมก่อน ประเด็น เอ่อไม่อยากใช้ยาให้มันเปลืองอะ <laughs> คือติดอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาจะเปิดมาจากตรงนี้เลยนะนะ ใกล้กันนี้นิดนึง ตกลงใช่ปะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่เปิดมันก่อนนะนะไม่ได้ขอขออนุญาตปั๊มเลยแล้วกัน ซึ่งเป้า mark เหลืองมันอยู่ตรงนี้แต่ผมจะเดินไปฝั่งนู้นก่อนนะเพราะว่าเผื่อมันจะมี item หรือของเล็กๆน้อยๆให้ลุ้นนะเพื่อเราจะได้มียามาใช้ต่อกรกับผีบ้า นะครับนะ สัตว์เขาเรียกว่าสัตว์ทดลองดีกว่าไหม นี่เปิดเลย นี่อ่ะ แม่งเป็นรถเปิดก่อนตลอดแน่ เอ่อประตูประตูเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้เจริญ โอเคไปต่อครับนะทุกคนนะ ซึ่งมันจะมีทางตรงกลางเดี๋ยวผมเดินไปทางตรงกลางก่อนนะ ว่าข้างหน้าน่าจะเป็นมันเป็นมันคือ mark เหลืองไงผมคิดว่ามันน่าจะ ไปแบบว่าไปภารกิจต่อไปเลยแล้วมันก็ไม่น่าจะกลับมาได้ผมก็เลยคิดว่าการที่เราเดินไปพวกนี้เพื่อหาอุ้ย โหยแม่ง jump scare เฮ้ยมือ ว้า เปลี่ยนเอ้ยเสียเปลืองยาวเปล่าไม่เป็นไร นั่นไงคิดไว้แล้วแหละ คิดไปแล้วมันต้องมีของดี อ่ายาอาร์ค เออโอ้โหเป็น Barrett ว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันโอ้โห Barrett เลยนะเว้ยเราจะโหดิ Barrett นะนะเว้ย กระสุนยี่สิบนะครับนะไม่ต้องถามนะเรื่องความแรงกระสุนยี่สิบ นัดเดียวน่าจะจอดนะครับนะก็ดีแล้วแหละ โอ้มีปืนใหม่ๆเยอะแยะแต่ไม่มีไม่มีอาร์คให้ผมเลยวะอะไรวะ แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า โอเคใช้ เอ เค เอ้ยปืนปืนเล็กๆดีกว่าคู่ใจโอเคแล้วผมเราไป mark เหลืองดีกว่ามา โอ้เกมนี้บอกเลยว่ามันนะสิบบาทนี่คือคุ้มมากทำผมหัวร้อนทำผมโอ้โหครบรถนะครับสิบบาทนะครับแนะนำให้สนับสนุนของแท้นะครับบอกเลยว่ามันมากสำหรับเกมนี้นะครับนะ มันโคตร โอเค ไปไงต่อดี อุ้ย โอ้โหยาก ห้าเก้าพอไม่ต้องเติมหรอก โอเคปะ โอเคข้ามเลยละกันเนาะ เออกลับได้เหรอ อ๋อ กลับไม่ได้ โอเค ไฟฉายนี่รู้สึกว่าจะมีมันพังอุ้ยมีมีศัตรูมีศัตรูมีศัตรู แป๊บนึงผมอยากใช้ลูกซองว่ะแต่กลัวยิงไม่โดนมากเลยนะจะบอกไว้ก่อน ยิงไม่โดนคือต้องต้องรีกระสุนนะ อุ้ยยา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  โอ้ยา ตอนนี้เป็นโรคหิวยานะนะกระสุนไม่เอาเอาแต่ยาตอนนี้ผมถามว่าเอาอาร์คหรือเอายาเก้าเก้าเก้าผมเอายา <laughs> เออ จะพาไปไหนวะเนี่ย อ้อมเหรอเฮ้ยอันนี้เป็นทาง mark เหลืองเลยนะครับนะ แต่ผมคิดว่ายังไม่อยากไปเท่าไหร่อ่ะ เขาวงกตเหรอเนี่ย เรียบร้อยเป็นไงสองนัดแตกเย็ดเคเอาจัด เฮ้ยดีนะเนี่ย ยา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  รูทครับรูทไงประตู เปิดไม่ได้ตาม step มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอ่ะมันเป็นในท่อ อะไรสักอย่างอะแหละ เขาวงกตสัสๆไอเขาวงกตชัดๆ โอเครอดอยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันคือ ดี บี เอส ใช่ไหมเฮ้ยทำไมรอบนี้นัดเดียวแตก ไม่น่าใช่ ดี บี เอส หรอกไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เรียบร้อยสองนัดคือชัวร์ๆนะครับนะ เคปืนโคตรดี ที่ติดใจอะ กระสุนอ๋อเป็นกระสุนนะครับเอ้ยได้ เอ็ม โฟร์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เค ดี บี เอส โคตรเอา ไลค์เลยอุ้ยแย่กำมะตะลังสี มาร์กเหลืองอยู่ตรงนี้นะนะไม่เป็นไรไม่ต้องเอาของแล้วจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยกัมมันตรังสีแรง วิ่งเลย กัมมันตรังสีแรงเวอร์เลย เค เคเอาจัด ง่วงก็ง่วง <laughs> อ่านเฉย โอเค เรามาที่ไหนวะเนี่ย อุ้ยศัตรูเยอะเนาะ แม่งมืด ก็ระเบื่อที่มืด ไม่เป็นไร เรามี ดี บี เอส คู่ใจนะครับนะ ไปทุกที่ โอ้ชั้นวางของซะเปล่ามัน อุ้ย โอ้โอ้โอ้เอาไม่ใช่ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร เราไปต่อดีกว่าทุกคนนะ นี่เป็นประตูด้วย เปิดไม่ได้ตามระบบ อืม อุ้ย เรียบร้อย นัดเดียวจอด ก็มาดิครับ เจ้ากับ ดี บี เอส ผมเหรอ สามสิบผมว่าผมพร้อมดีกว่า แปดสิบ โอเค เอากับตัวนี้ก่อนดีกว่า มาดิ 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 เรียบร้อย เค ดี บี เอส โคตรก๊อต กูถามจริง เว้ย ทำไมมันกำมะตะลังสีมันแรงจัดเลยวะ ไม่ ไม่กะให้กูฟาร์มเลยเหรอวะ มันไม่มีของให้ฟาร์มเลยซ้ำ <laughs> ผมเปิดทุกห้องจังหวะนี้เปิดทุกห้อง เจริญ พอเข้ารีบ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 เข้าโอเค ข้างล่างไม่น่าจะมีอะไรหรอกเนาะ ไม่มีไม่น่ามีมีแต่ไฟฟ้า อุ้ย อ๋อปืนลั่น ตกใจนึกว่าระเบิด อืม เป็นไฟฟ้านะครับนะ จริงๆมันมีตรงอื่นให้เดินไปด้วยนะ แต่ผมก็อยากเดินแหละ แต่ว่าผมกลัวคลิปมันยาวไม่เอาจริงๆนะ คือผมอยากเดินไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มยาอะไรเงี้ยนะ เอาจริง นี่ไฟนะครับ อ๋อ เราเดินหลบได้นะ โอเค มืดมากอ่ะ อันนี้คือเปิดไฟฉายแล้วเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ไม่บ่นมากดีกว่า เอ่อ ทางนู้น โอเค ทางนี้ โอเค อ่า ไม่น่าจะมีตรงสับสวิตช์ใช่ไหม ไม่น่ามีนะครับนะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ดี บี เอส ไปดี โคตรเกรียนลูกสองเนี่ย เกรียนจัดๆ อันนี้เป็นท่อ ที่นี่มันจะคือที่ไหนวะ มันคล้ายๆโรงงานไฟฟ้านะครับนะ บรรยากาศก็โอเค ปึ้ม นัดเดียวจอดมาดิครับ คือลูกซองนี้ผมติดใจมากเลยอะไอ้เหี้ย ปืนแม่งโคตรดี อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ๋อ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 เข้าใจละเข้าใจละ มันจะให้เราวิ่งเว้ย โอเค ก็มาดิครับ รอด กวนตีนนะ โอ้โห ระบบเกมใครมันคิด ไม่เป็นไรนะ ฝั่งเขาให้เราเดินไป อ๋อ ลงไปข้างล่างใช่ไหม คือผม ผมว่าผมไปยืนปุ๊บ เลือดลดเป็นน้ำผมรู้เลยว่า ใช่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  ไม่ตายด้วยสองนัดไม่ตาย ก็มาดิครับ ดูมันมืดมากเลยเวลาเจอตัวเช่นนี้ มาดิวะ เองก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นี่วะ <laughs> วิ่งอะไร อ๋อ อ๋อไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ วิตกจริตไว้ก่อนนะครับนะ พ่อสอนไว้ โคตรมืด อายาเกมอะไรวะเนี่ย สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือความมืด เราแทบจะไม่รู้เลยว่าว่ามีไอเทมไม่ฟาร์มไหม ผมงั้นผมไม่ฟาร์มนะ เอาจริงไปเลยดีกว่า เวียน เออ อย่ามากวนตีนพี่ไอ้น้อง ฝั่งขวา โอ้โห โอเค โอเค รอด มันยาก รอดยาก มันยากจริงๆ มันมืดนะ ไม่ได้อะไรหรอก เกมเขาก็พยายามทำมาให้มันแบบว่า นั่นแหละครับนะ โอเค ไปต่อ เออ ที่ไหนเนี่ย ตามเหมือนเดิมเลย เฮ้ย แต่มันดูสว่างขึ้นนิดนึง โอ้ ได้ Barrett มายังไม่ได้ใช้เลยอะ ที่มืดอย่างงี้มัน มัน มัน มันไม่เหมาะกับการใช้ Barrett นะผมว่า วิ เอส ไอสามเหลี่ยมคืออะไรอะ What the fuck ไม่สองนัดไม่ตายวะ อะไรวะ สามนัดนะ อันนี้สามนัด โอเค นัดที่สี่ตาย เราต้องใกล้ๆเว้ย สองนัดไม่ตาย ใกล้ๆนะเนี่ย โอเค นัดที่สามตายละ ในประตูเหมือนกันวะ โอเค เหมือนกันเนาะ ลูกเล่น ลูกเล่น เฮ้ย เขาให้เราเดินไปทางเนี้ย อุ้ย ยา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  ไม่มีนะครับนะ ปั๊มเลย จังหวะนี้ปั๊มเลย อุ้ย ยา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  ตอนนี้ยาคือสิ่งหายากนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญ <laughs> โอเคปาผมว่าเราไปดีกว่า อ๋อ มาร์กเหลืองมันเป็น อ๋อ โอเค เข้าใจละ ปาทุกคนนะ ไปกันต่อ ไปต่อ โอเค เป็นทางเดิน ถ้าเจอตัววิ่งไวผมเพราะลูกซองมันยิงไม่ค่อยโดนนะ ผมมายิงไม่ค่อยโดนนะ คือไม่ อุ๊ย โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้กวนตีนชิบหาย เมื่อกี้ถึงกับอ๋อเลยอะเอาเอ้ยค้าง อ๋อเอาเอา ที่เดิมเหรอ ก็ที่เดิมอุ้ยมีทางขึ้นทางนี้ไม่เห็น ประตูนี้เปิดไม่ได้นะนะ มาไปต่อ โอ้เมื่อกี้เหวอเลยอะอะไรวะอ๋อ <laughs> เข้าใจเลย โอเค สองนัดไม่ตายด้วยตอนนี้อึด ทั้งอึดทั้งวิ่งไวใครจะไปสู้มึงได้ เออสามนัดตายนะนะแต่ว่ามันยิงโอ้ยิงโดนตัวนี้ยากมาก โอเค สายไฟ ระยงระยาง เลือดไม่ลดใช่ไหมแต่ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เปลี่ยนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันค้างอ่ะ เวยเนอะกวนตีนจริงๆ ไม่โดนด้วยไม่โดน แม่งเอ้ยเปลี่ยนปืนละ โอ้ตัวนี้ไวไวมาก อึดวะ มาดิวะ อุ้ยอึดมาก What the fuck อึดไปเปล่าเฮ้ย โอเครอดอยู่ งานนี้เพิ่มห้าสิบห้านะผมก็เลยยังไม่ปั๊มดีกว่า อ่า อ่าอ่า ยังยังไม่กดดีกว่า มีประตูด้วยนะนะแต่ว่ารู้สึกว่าประตูนี้มันจะเป็นประตูที่อ้าวโหเปิดไม่ได้ทั้งสองประตู ไม่เป็นไร งั้นผมลองไปฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้เรียกว่าไปฟาร์มได้หรือเปล่า โอเคมีอะไรไหม ดูเหมือนจะไม่มีนะแต่ผมจะลองเดินดูก่อน เออไม่มีแหละเออเสียเวลากับมึงจริงๆเลย โหแม่งแม่งสถานที่หลอนจัดเลยนะเนี่ย แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดหลอนสุดไม่ให้คุกดีกว่า ผมอยากทำสถานสิบสามสิบสถานที่หลอนในเกมในเกมมือถือวะอืม บอกเลยว่าต้องปังต้องปังแน่นอน นะครับ เอ่อแต่แต่ว่า mark เหลืองอ่ะเขาให้เราไป เขาให้เราเอ่อให้เขาให้เราทำอะไรวะ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะเนี่ย ผมก็คิดว่าก็ตามนั้นแหละต้องเราต้องไปเปิดประตูก่อนนะครับนะ ไปะงั้นเราไปเปิดประตูแล้วกัน ประตูโอเคเปิดปุ๊บ โอเครอมันเซ็นไป ตืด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  A สองสี่แปดหนึ่งน่าจะเป็นรหัสของสถานที่นะไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็น A สองสี่แปดหนึ่งมันเขียนอยู่ตรงกำแพง อะไร network อะไร yes แล้วกัน อุ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยหมอไม่ใช่เนี่ยมันเขียน เอ เอช อะไรสักอย่าง จะบอกแล้วเป็นบอสอ่ะ มาละมาละมาละดีนะผมปั๊มเลือดเต็มร้อยก่อน งานมาละ รู้สึกว่าเราต้องสู้นะครับนะ อันนี้มันฉลาดนะซอมบี้ตัวเนี้ยดิมันจะเข้ามาตอนเราปั๊มไอ้นั่นก่อนนะครับนะ อุ้ย โหยอึดมาก จริงตัวนี้อึดมาก ก็ก็ไม่รอดอยู่ดีทำไมล่ะ ก็มาสิครับ โอเค เสร็จละ เขาให้เราไปตรงไหนเนี่ย ตรงไหนอะกลับบ้านเหรอ น่าจะต้องกลับเหรอ ไม่เป็นไร กลับก็กลับ เชี่ย อุ้ย โอ้ยลบ อุ้ยนัดเดียวแตกก็มาดิครับ โอเคเขาให้เรากลับไม่เป็นไรกลับได้ ให้กลับก็กลับ โอเค โอ้ยดูเดือดนะเนี่ย เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะมันมันเหมือนเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออมัน มันมันให้เราสู้กับบอสแต่มันก็ไม่เชิงบอสนะมันก็ไม่ได้โหดถึงกับบอสนะครับนะ ก็ปกติก็ไอตัวตัวล่องหนปกติแต่ผมจะเล่าว่าโหดไอตัวล่องหนเนี่ยมันโหดจริง อ่าห้องเวนตาไลนี่อีกแล้ว ถ้าไฟฉายพังนี่มึงจะอุ้ย อ่ามีลูกเล่นไฟฉายอุ้ยโห ถ้าไฟฉายพังนี่คือจบนะบอกเลยแต่มันมันแต่เกมนี้มันไม่มีไฟฉายพังไงก็ ก็ดีไปหน่อยนะนะ ไม่ชินเลยอ่ะอู้มืดมาก ซอมบี้ก็มีอีก อุ้ยมีรถด้วยขับได้ปะ ผมจะตามจุดเหลืองอย่างเดียวแล้วกันนะเพราะว่า ไปไม่เป็น เอ่อมาร์คเหลืองอยู่ไหนวะหาไม่เจอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวยเอ้ย อ๋อ mark เหลืองเห็นละ ด้วยผมเหลือกล่องเดียวเองวะ ชิบหายแล้วทุกคน เห็นละ โอเคนัดเดียวแตก หูยากจัด ผมว่าห้องเนี่ยมันเชื่อป่ะมัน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 มีอะไรซ่อนอยู่เว้ยแบบว่าพวกไอทง item ยาแต่ว่าผมหาไม่เจอหรอกแล้วผมก็จะไม่หาด้วยบอกไว้ก่อน เขาให้เราไปข้างบนเหรอ สรุปเราต้องผ่านห้องนี้ใช่ไหม เนี่ยเพราะว่าห้องนี้มันไปไม่ได้ผ่านก็ผ่านวะ อ้าวไอ้บัสนี่นี่บั๊กไอ้นี่บั๊กบั๊กกูก็เล่นแม่งเลยดิมาดิ บั๊กก็มาดิบั๊กก็มาดิสองนัดนะถ้าโดนเต็มเต็มตัวนะครับนะแต่ว่า ผมยิงลูกซองเกมนี้ไม่แม่นเลยอ่ะ อืม มีอยู่ห้องหน้า เห็นอะ เฮ้ย ฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะโอเค เฮ้ย ก็มา มาดินัดโอ้นัดเดียวไม่ตาย มาสองนัดก็แตกอะครับจังหวะนี้ มันอยู่ไหนวะ อ๋อ mark เหลือง โอเค โอ้โหโอ้โหอ้าโอ้โหกูแตกดิ วิตกจริตไปหน่อย แม่งเอ้ย เฮีย แม่งดักรออยู่เลยอะ ผ่านเลยแล้วกัน จะหนีมันพ้นเปล่าวะ เชี่ยไม่น่าพ้นว่ะผมว่า เอ้ยพ้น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  ไอ้ตอนนี้มันไม่ตามแล้วนะ โอเค ตอนนี้นั้นเดียวจอด โอ้ย ยาผมเหลือสี่สิบแปดด้วย เลือดเลือดเหลือสี่สิบแปด โอ้โห ไม่ไหวอะ นัดเดียวแตกก็มาดิ นัดเดียว มาดิ มาดิ ลุย หนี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  โอ้โห โคตรเยอะเลย เว้ยกูจนมุม กี่ตัววะเนี่ย โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย โอเคนะ จากที่เราใช้ความใจเย็น แบบโคตรๆมา โอเค เราลอง เราเริ่มผ่านมาได้แล้วนะครับนะ แต่ซอมบี้มันก็ยังเยอะอยู่ ซึ่งเราก็ต้องผ่านไปเรื่อยๆนะครับนะ ทีละนิด ทีละหน่อย ทีละน้อย ทีละนิด มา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 ใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ตุ้ม เรียบร้อย เข้าไปแอบ อุ้ย ไม่ได้ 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 ตรงนี้กัมมันตรังสีแรง เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะนะ ซึ่ง โอ้โห ติดศพอีกเวยเนอะ ซึ่งผมไม่มียาแล้วนะตอนเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากกับการต่อกร แต่ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะนะ ซึ่งตอนนี้คีย์บอร์ดค้างไม่เอาดิ ไม่เอา โอเค โอเค ไม่ค้างละ เดี๋ยวแล้วผมไม่อยาก ไม่อยากออกเกมเข้าใหม่ ไม่เอา ไม่ได้ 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 ออกเกมเข้าใหม่ตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า เอ่อ มัน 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 มันก็ มันก็จะไปเริ่มใหม่ตรงนู้นเลย ซึ่งมันไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เรียบร้อย โอเค เราต้องลงไปข้างล่างสุดเลยมั้ง แต่ตอนนี้มีสัตว์ซอมบี้พวกนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าผ่านไปได้ด้วยปืนลูกซองแบบนี้นะ เรียบร้อย easy boy อุ้ยรอดแล้วอุ้ยรอดแล้ว นี่ผมใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีนะ โอเค แต่ก็มันก็ไม่หัวร้อนนะ เพราะว่ามัน มัน มันมียาแล้วมันก็มีปืนนะครับนะ ที่ค่อนข้างโหด โอเค มาถึงอันนี้แล้วก็นั่นแหละครับ ตัด part นะครับ โอเค เจอกัน part หน้านะครับนะ จะเป็นไงต่อ อุ้ยหูย โอเคนะ เจอกัน part หน้า โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องวิ่งผ่านไวๆนะครับนะ ก่อนที่ไฟฟ้าจะช็อตก็ตามนั้นแหละ โอเคครับผมเจอกัน part หน้านะครับนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับนะ มันมากครับเกมนี้ก็ผมว่าคิดว่ามันก็โอเคนะเกมเนี้ยโอเคมาก สิบบาทคุ้มมาก โอเคครับผม ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บๆ